ขอขอบคุณคุณแทนโวลส์คุณชอกรหนึ่งทับสองนภัสอรามวัฒนพงศ์คุณจีโน่ วี บี ซี คุณเอคาชิเทส และคุณคิมมี่ณัฐวุฒิที่สมัคร Membership ของช่องเราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่สมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็เรามีโอกาสนะครับที่จะได้มาถ่ายคลิป deck profile ของ deck ที่เป็น meta ณตอนนี้นะครับ แต่ยังแรงสู้แมกโนเลียไม่ได้นะครับ แน่นอนครับว่าตัวผมเองนะครับไม่มี deck deck นี้ครับก็เลยจะมาสวมรอยเป็นเด็กเกาะเบาะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้รับ deck profile deck นี้นะครับมาจากพี่เอิญฟอร์จูนาต้านั่นเองนะครับมารีวิวให้เราในวันนี้นั่นเอง พี่เอิญครับ บอกหน่อยได้ครับว่า deck เนี้ยมันหรูมากแค่ไหนวะพี่เด็กเกาะเบาะคนนี้อยากรู้จริงๆครับ
ครับผม ก็ ก็หรูแบบทุกอย่าง โอ เอส พี อะครับ
โอ้ โอ เอส พี ซะด้วย งั้นพี่ช่วยบอกเป็นสั้นๆหน่อยได้ไหมว่าของเสริมใหม่ที่พี่ได้มาเนี่ยมันช่วยทำให้ deck พี่เล่นง่ายหรือเก่งขึ้นแค่ไหนครับ
ต้องบอกก่อนว่าชุดเนี้ยมันได้เยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรขนาดนั้น แต่มันช่วยทำให้เกมมัน flow ขึ้นอ่ะ mechanic ก็คือมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่มันแค่เพิ่มลูกเล่นในการจับ
เราจะมาดูกันแล้วกันครับว่าหรูแค่ไหนแล้วมีวิธีการเล่นยังไงนั่นเองนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิป Deck Profile คลิปนี้นะครับพี่เอิญนะครับจะไม่อธิบายความสามารถแบบละเอียดทุกบรรทัดขนาดนั้นนะครับแต่จะมาพูดในเชิงว่าทำไมพี่เอิญถึงเอาใบนั้น หรือใบนี้ใส่ลงไปใน deck นั่นเองนะครับโอเคครับ เด็กเกาะเบาะคนนี้อยากเห็น deck แล้วครับพี่ โอ้เฮ้ยเฮ้ยแสบตาซะเหลือเกินโอ้
แต่แต่อันนี้ยังไม่ใช่ เอส เอส พี นะครับ อ่า อันนี้เป็น เอส พี ธรรมดานะ ยังไม่ได้รู้แบบว่า โอ้โห วายตายควายล้มอะไรขนาดนั้น แต่ก็ อ เอส พี ครับ ทุกทุกรหัสเป็น เอส พี หมดเลย เท่าที่เป็นได้ ride deck ก็ตามสูตรเลยครับ ของตำรวจก็คือจะเป็นแก๊งมันเลยจาก ที ดี นะ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นน้องเอวา แต่ว่า อ่า ผมเห็นแล้วว่า เฮ้ย แม่งคือมันผิดคอนเซ็ปต์ตำรวจไปหน่อยก็เลยใส่เป็น เอส พี น้องคนนี้แทนนะ
โอ้ยนี่เอง
อ่า ครับผม มาส่วนที่เกรดหนึ่งก็ตามปกติของคุกเลย ก็คือเพื่อเอาเมื่อมัน ride มามันก็จะ search คุกขึ้นมาได้หนึ่งใบ อ่า นี่ก็จะเป็นคุก เอ่อ แบบ triple นะครับ จากบล็อก เอ่อ festival ศูนย์หนึ่งนะครับผม แบบ triple หรูสุดเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะมันไม่มี เอส พี นะ
ครับผม
โอเค มาต่อกันที่เกรดสอง เกรดสองก็เหมือนเดิม ก็เป็นตัวนี้ ก็คือเอามือเข้าอีกฝ่ายจากเข้าเมื่อไรเอามือจากอีกฝ่ายเข้าจากเข้าคุกหนึ่งใบ อ่ะ
อืมอืม
อันนี้ก็ basic เลย ก็อันนี้ครับ แพงสุดใน deck ก็คือ ดี เอส อาร์ ของเซราฟเกรดสามนะครับ
อืม
อันนี้ตัวนี้ก็ก็คือ basic เหมือนกัน <laughs> basic ของของคุกก็ตามที่ทุกคนรู้กันเนาะ
ดี เอส อาร์ ใบเนี้ยครับลายเซ็นแคลปนี่เสียกี่บาทแล้วครับ บอกให้คนดูรู้หน่อยได้ไหมครับ
อ่า ก็ตอนที่ซื้อมานะครับ ตอนแรกเลยอ่ะ ที่ได้มาเนี่ยใบเนี้ย ตอนนั้นซื้อมา สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าปัจจุบันครับปัจจุบัน
ใช่ ปัจจุบันก็ประมาณประมาณนั้นแหละครับอยู่ราคาคงเดิมราคาญี่ปุ่นก็จะอยู่ประมาณ สี่พันห้าถึงหกพันครับแล้วแต่
โอเคครับ
ก็ตีไป ขำๆก็ห้าพันนะครับ
โอ้โหแม่นี่ขนาดแค่ไร้ลายนะครับก็เกือบครึ่งหมื่นแล้วนะครับมาครับมาดูในส่วนของ main deck กันเลยครับ
อ่ามาในส่วนของ main deck ก่อนนะครับมาที่ Seraph Purelight อันนี้คือ key deck เลยก็คือ เอ เอส พี สี่ใบนะครับ
ว้าว
เอ ส พี สี่ใบปกติอ่า บอกว่าเมื่อลงมานะครับเมื่อลงมาช่อง vanguard counter blast หนึ่ง soul blast การ์ดที่ชื่อ Seraph ครับก็คือ soul blast ตัวเกรดสามหรือว่าจะเป็น soul blast ตัวเกรดสี่ก็ได้ อ่ะแล้วก็อีกฝ่ายนะครับต้องเลือกมือสองใบ อ่าเลือกสนามสองใบแล้วก็เลือก soul สองใบนะครับผม อ่าเอาจับเข้าคุกครับ
โอ
แล้วก็
้
มันจะมีเทคล่างที่บอกว่า ทุกทุกต่อทุกๆสองใบอะครับที่อยู่ในคุก แถวหน้าทั้งหมดจะบวกห้าพันและถ้ามีคุกสิบใบขึ้นไปหรือมากกว่าแถวหน้าทั้งหมดจะบวกคีครับ
โอ้ก็คือเป็น finisher ดีๆเลย
คือจริงๆจะบอกว่าเป็น finisher ไหมก็ไม่ใช่ไม่เชิงครับเพราะว่า deck นี้มันเป็น deck control เนาะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ใช่ มันจะไม่ใช่ deck ที่ tempo ที่แบบว่า finisher ก็คือลงมาก็คือแบบ boost อะไรอย่างเงี้ย boost ก็คือลงมาคือเตรียมแห่ให้ตายเลย แต่ว่าอันนี้จะออกแนว control ให้เขาแบบป่วนป่วนให้เขาจนเขาไม่สามารถเล่นได้ เราจะไม่มีการใส่เกียร์สามนะครับใน list นี้ ตอนแรกคิดคิด list ไว้ว่าจะใส่ตัวเกียร์สามของไอ้บล็อกล่าสุดนี่แหละครับ แต่ว่าลองลองไปไปมาๆแล้วอะสล็อตของมันไม่ค่อยพอเนาะมันจะแน่นๆตำรวจมันจะแน่นๆหน่อย
อืม
อันนี้มาจากบล็อก ดี บี ที ศูนย์สอง นะครับผมเป็นนี่ก็ เอส พี เหมือนกัน เมื่อเห็นเมื่อมันอยู่แถวหน้าครับ และเห็นการ์ดที่ออกมาจากคุกอะครับ ตัวที่ออกมาจากคุกพลังจะลบห้าพัน
อืมครับ
แล้วก็ถ้าถ้ามีคุกสองใบ ใน turn นี้ครับ ใน turn นี้จะบวกห้าพันไม่ใช่เมื่อตีนะ ใน
อ๋อ
บวกทั้ง turn เลยใช่ ส่วนใหญ่แล้ว คนที่เอาการ์ดเข้าคุกไปเขาจะเอาออกมาเสมอครับ เขาต้องเอาออกการ์ดในคุกออกมาเล่นอยู่แล้ว
อืมอย่างนี้นี่เอง
อ่า
ก็เป็นการ์ดที่ช่วยตัดพลังอีกฝ่ายได้ดีเลย
ใช่จะจะตัดพลังได้เยอะ แล้วก็ทำให้เขาต้อง กดดันว่าเฮ้ยจะเอาพลังมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ต้องพยายามฆ่าตัวนี้ให้ตายเหมือนเป็นตัวล่อด้วยอีก
โอ
อีก้ในอีกในหนึ่งอะครับ
โอเคครับ
อันนี้ของล่าสุดเลย อ่า เป็นของ D I D S S ศูนย์สอง นะครับผม เป็นเกรดสองตัวใหม่
อืม
บอกว่า เมื่อ unit นี้โจมตีอะครับ อ่า ถ้าอีกฝ่ายอ่าการ์ดทุกใบที่อีกฝ่ายเอามากาด จะเอาไปนำเข้าคุกให้หมด
อืม text ดู simple นะครับเนี่ย text ดู simple เหลือ เกิน
text simple มาก text simple มากเลยครับ สมมุติเมื่อตีต่อ boost อ่ะหมื่นแปดหมื่นแปดขอหมื่นก็ไม่
อืม
guard draw มาก็การ์ดส่วนใหญ่ไม่ guard draw มาก็ต้องสองเกรดสองสองใบ หรือว่าจะเสียคีเอ่อเสียเกอร์หมื่นห้าหนึ่งใบ
อืม
ก็คือเราได้เราได้แน่นอนว่าได้ได้ trigger ได้อะไรอย่างเงี้ย หรืออีกฝ่ายจะรับ dam แค่นั้นแหละ มันจะเป็นตัวที่กดดันมาก ตัวตัวใหม่นี่ออกมาที่จุดตรงที่ว่า Seraph อะ ไม่สามารถเอาการ์ดที่เขาการ์ดอะมาเข้าคุกได้ ตรงเนี้ยมาเป็นตัวแก้ปัญหาให้แล้ว อ่ามาในส่วนของอันนี้พื้นฐานเลยก็คือน้อง promo คนนี้นะครับ promo คนนี้ได้มาตั้งแต่ตอน น่าจะช่วง ดี บี ที ศูนย์สอง นะครับผม อันนี้เป็นแบบฟอยล์สี่ใบ
โอ้ ครับ
promo foil สี่ใบครับอ่าตอนนี้จะตกอยู่ประมาณใบละ ถ้าจะอิงตามราคาญี่ปุ่นก็ใบละสามร้อยครับ ตัวนี้ครับบอกว่าเมื่อลงจากมือครับผม soul blast หนึ่งแล้วก็อีกฝ่ายครับให้เปิด top deck แล้วเอา top deck นั้นน่ะลงคุกครับ ถ้าอีกฝ่ายมีคุกสองใบหรือมากกว่าใน turn นี้ครับ ตัวนี้จะบวกห้าพัน
เท่าที่ผมดูคร่าวๆคือพี่พยายามแบบเอาการ์ดทุกใบของอีกฝ่ายมาล็อกมาใส่คุกให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะจับใส่คุกให้หมดเลย คือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดก็คือกึ่งรีดกึ่งขอมือกึ่งพลังเน้นพลังเป็น power tempo control นะครับ
อ๋ออย่างนี้เอง
อ่าไปต่อมาก็จะเป็นอ่าจากน้องจาก ดี บี ที ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้ก็เทคก็โคตร simple เลยครับ เป็นแค่ common นะ แต่ว่าอันนี้เก็บแบบ holo
โอเคครับ
ก็คือมี holo ก็เก็บ holo เนาะเมื่อลงมาครับผมอ่าอีกฝ่ายเอามือเข้าคุกหนึ่งใบครับ
โอ้
แล้วก็ อีกฝ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อารมณ์คล้ายๆกับ exchange ใช่ไหมพี่แบบอ่าผมเอา
ใช่ครับ
เข้าหนึ่งใบคุณได้จั่วหนึ่งใบ
ใช่ เพราะว่าใบนี้จะมีประโยชน์ สุดๆตอนเจอ mirror ครับ
อืม
ห้ามปล่อยตายเด็ดขาด ถ้าเจอ mirror ใบนี้คือใบที่สามารถแก้ทำทำให้เราชนะได้ สมมุติว่าเขาบังคับให้เราจับเข้าคุก เราจับตัวนี้เข้าคุกไปเลย เพราะตัวนี้บอกว่าลงมาจากไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลงจากมือครับ
อ๋อ อันนี้นี่เดี๋ยวผมต้องขอแทรกก่อนเดี๋ยวคนดูใหม่งงคือการ์ดที่เข้ามาในคุกอะครับแล้วปลดคุกออกมาครับจะสามารถใช้
อ่ะ
text auto when place ได้ก็คือ text เมื่อลงนะครับก็การ์ดใบนี้ก็เอามาแก้
ใช่ครับ
mirror match ก็คือสมมุติว่าเจอเซราปะทะเซราอย่างเงี้ยพี่เอิญก็เอามาใส่แก้แก้ทางกันใช่ไหมครับนี่แบบสรุป
ใช่ครับ
โอเคครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น basic ด้วยที่ว่าเอาเอามืออะเอามือเขามาเพิ่มจำนวนคุก
อ๋อ
มือเขามาเพิ่มจำนวนคุกให้มันเป็นเลขให้ให้เป็นเลขคู่ เพราะว่าต่อทุกๆสองใบถูกไหมครับ ของเซราเพียวไลท์
โอเคครับ
โอเค
มาครับ
แล้วก็คุกหนึ่งใบคุกหนึ่งใบก็ปกติ อันนี้พื้นฐานนะครับเราใส่แค่ใบเดียวพอไม่ไม่จำเป็นต้องใส่
อืม
ไม่จำเป็นต้องใส่สองใบนะครับ
โอเคครับ
อ่ะ มาถึงตัวนี้ก็ซิล่าอ่ะหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมไม่ใส่ของใหม่แต่ทำไมใส่ก็ซิล่าตัวเก่าเหตุผลเลยก็ซิล่าครับบอกว่าเมื่อ เมื่อมัน boost เสร็จ เอามันเข้า soul ครับ แล้วก็หงาย dam อ่าที่สองใบคือเพราะว่าหนึ่งมันแน่นที่ที่แน่นมาก สองคือมันจะมีตัวนี้เป็นตัวโรโบคอป ยืนคาเป็น rear อยู่แล้วครับ ตัวนี้
อ๋อ
จะไม่ค่อยมีสล็อตให้ตัวนี้ลงเท่าไหร่
คือเรา
จะเป็นการที่สามารถเอาไปคืนคอร์สได้อ่าคืนคอร์สเพื่อ เพื่อที่จะเอาไว้ทำท่าต่อๆไป ไม่ว่าจะท่าที่ใช้ soul blast หรือ counter blast นะครับ ก็คือเป็นคอร์สฟรีให้เซราเพียวไลท์ก็ได้ อ่าไปต่อมาก็โรโบคอปครับ ง่ายๆเลย โรโบคอปเนี่ยมีมาตั้งแต่เอ่อบล็อก ดี บี ดี ศูนย์หนึ่งแล้ว เป็น act นะครับ once per turn counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ เลือกอีก rear อีกฝ่ายเข้าคุกหนึ่งใบ rear จากข้างหลังหรือข้างหน้าก็ได้ได้หมดเลยครับ ถ้ามีคุกสามใบหรือมากกว่า จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยทำมือครับ ในจังหวะที่เรามือหมด
อ๋อก็คือเอามาเข้าคุกได้เวลาเจอ Mirror Match และตอนเอามาลงก็ดูดอีกฝ่ายเข้าคุกเหมือนกัน
ใช่ครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีแล้ว match ก็ได้ เจอทุก deck ได้หมดเลย จับเข้าให้หมดเลย คือ concept ของ deck อะคือมันต้องการจับเท่าที่จับได้ จับเท่าไหร่ก็ได้
โอ้
จับให้ได้ให้หมดแต่ต่อมาก็ พี จี ก็สี่ใบปกติแต่เป็น เอส พี เหมือนกัน เอส
โอ้ยแสบตา
พี
<laughs> สวยเกิน <laughs> สวยเกิน อันนี้คงไม่ต้องอธิบายแล้วมั้งเพราะว่า Deck Profile เอส เอส ศูนย์ สอง สี่ คลิปอธิบาย Tech พี จี เหมือนกันทุกคลิปครับ สมมติว่ามี พี จีหรือใบไหนไม่รู้
ใช่
ไม่ต้องทิ้งครับ จบง่ายๆ trigger เลยครับพี่
มาถึง trigger ก็คือ over trigger ก่อน เอ๊ะก็เป็น over trigger สีเทานะครับ เป็นเอส
อืม
พี เมื่อไดเช็คใบนี้ได้ครับ ทุกอย่างแถวหน้า แถวหน้าทุกอย่างจะคูณสองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพลังหรือคีมันจะเป็น over trigger ที่รุนแรงมากๆ มาในส่วนสัดส่วนของ trigger นะครับ อ่ะ เราไปที่ heal ก่อน heal สี่ใบก็จะใช้เป็นน้องคนนี้ เพราะว่ามันเป็นแก๊งตำแก๊งตำรวจเนาะ เอส พี สี่ใบนะครับ จาก
อืม
ดี เอส เอส ศูนย์หนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้อันนี้ขอแทรกก่อนถามหน่อยได้ไหมพี่ทำไมพี่ถึงไม่ใส่ counter heal ครับ หรือก็คือ heal ใหม่ที่มี skill อ่ะผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะโอเค หนึ่งคือถ้าเราไม่ได้เจอ deck ที่มันมี Original Key สองหรือว่า deck ที่สามารถ stand van หรือว่า stand rear ตี stand unit ที่ตีสองครั้งได้ มันจะ ไม่ค่อยมีประโยชน์ มันจะเป็นแค่ shield หนึ่งหมื่นแต่ด้วยความที่ deck เพียวอ่า Seraph อะครับ มือมันเยอะอยู่แล้ว มันมันไม่จำเป็นต้องมี heal ที่เป็น heal พิเศษก็ได้ เพราะว่า
โอเค
heal หมื่นห้าเอาไว้การ์ดแบบจังหวะช็อตที่แบบว่าเฮ้ยขอหมื่นห้ามันยังมันยังมีให้การ์ดแต่ถ้าไปใส่ heal หมื่นอย่างเงี้ยขอมันก็จะเป็นกลายเป็นขอเพิ่มเป็นสองใบแทน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
คีย์นะครับ เราจะใส่ทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ เป็นใส่ trigger คีย์ธรรมดา เอส พี ของ ดี เอส เอส ศูนย์หนึ่ง สามใบเลยครับ อันนี้
อืมครับพี่แสบตาเหลือเกิน
ครับ
แหมสวยจริงสวยจริง
อ่า แล้วก็จะเป็น trigger อ่ามีเทคนะครับมีเทคจากโซตัวนี้
โอเคครับ
อันนี้ก็คือ basic basic ของทุก deck เลยที่ที่ต้องใส่ แต่อันนี้ผมเก็บ เอส พี มาสี่ใบนะครับ เก็บได้ตั้งแต่ first day เลย ตัวนี้
ว้าวปัจจุบันปัจจุบันราคาน่าจะสูงอยู่ใช่ไหมพี่ที่พวก
ปัจจุบันก็น่าจะถ้าตามราคาญี่ปุ่นก็จะตกใบละแปดร้อยครับ
โอ้โหใบละนะครับใบละนะครับไม่ใช่สี่ใบนะครับหืม
ใบใบละนะครับ ใบละแปดร้อยส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสุดท้ายแล้วก็คือเป็น draw draw trigger อันนี้นะครับ เป็น draw trigger มี text ที่บอกว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดสามนะครับอ่า shield จะบวกห้าพัน
โอ
เมื่อเมื่อเอาไปการ์ดเนาะ
้ โอเคครับ
ก็เป็น เอส พี สี่ใบเก็บได้ใน first day เหมือนกันครับ
อืมถามหน่อยได้ไหมพี่เซราฟทั้งนั้นที่เป็น deck ที่บวกพลังแถวหน้าทำไมพี่ถึงไม่ใส่ front trigger ครับเพื่อที่จะปั๊มพลังแถวหน้าให้แบบปิดชัวร์ๆอย่างเงี้ยทำไมพี่ถึงเลือกใส่ draw เพื่อเพิ่มมือครับ
การใส่ front trigger มันก็ดี แต่เซราฟอะครับ ช่วงต้นเกมอะมันจะไม่มีการเพิ่มมือใด ๆ มันต้องมีคุกก่อนนะมันถึงจะเพิ่มมือได้ แล้วด้วยความที่เซราฟอะมันไม่มีการ์ดย่อยๆ ที่เป็นการ์ดแบบหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันใส่ดอแล้วมันจะตอบโจทย์กว่าคือมันจะช่วยเพิ่มเพิ่มมือเราด้วย ด้วยความที่เซราฟเพียวไลท์มันแจกแถวหน้าอยู่แล้วอะมันไม่จำเป็นต้องแรงเพิ่มขึ้นไปอีก มันเอามือมาเพื่อเล่น control ต่อยังจะดีกว่า
โอเคครับก็หลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะขอให้พี่เอิญนะครับสาธิต combo ปิดเกมเฟี้ยวๆจาก deck เซราเพียวไลท์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับมาพี่เด็กกอบอกคนนี้อยากรู้ combo เหลือเกินสอนสอนผมหน่อยสอนผมหน่อย
ก็จะเป็น basic combo ปกติของคนเล่นนะครับ stand draw ปุ๊บสมมติอันนี้อันนี้มันไม่เห็นการ์ดในคุก เราสมมุติว่าเขามีคุกแล้วกัน
โอเคครับได้ครับ
เราก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับผม ถ้าเป็นเซราฟอะครับ เขาจะไม่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการทิ้ง trigger เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าของเล่นมันเยอะไปก็ทิ้งของเล่น โอเค ผมจะทิ้งหนึ่งใบไปแล้วกันนะ
โอเคครับ
โอเค นี่ครับผมทิ้งการ์ดใบนี้ครับ เพื่อ ride
ครับผม
ride เป็นเกรดสาม ดี เอส อาร์ นะครับ นี่
โอ้โหแสบตา
ช่วงเกรดสามนะครับ ช่วงที่ช้าของตัวเซราฟครับ
โอเคครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีตัวการ์ดนี้ อันเนี้ยสมมุติว่าผมมีสองใบ พยายามมีตัวเนี้ยให้เยอะที่สุดตอนช่วงแรกของเกมอะครับ มันจะเป็นตัวที่ทำ dam แล้วก็ตัวที่ขอมือมาลงคุกได้ครับ อ่ะ สมมุติว่าตีว่าว่ามี counter blast โตไปสี่ counter blast แล้วอื้อเอออื้ออย่างนี้
อืมเสกแดม
<laughs> โอเค
<laughs> ได้แล้วครับมา
อ่ะเสกอันนี้เสกอันนี้เสกแบบแจกเสกมาให้ดูก่อนเราก็จะใช้เทคเซราฟนะครับ
โอเคครับ
จากตอนแรกอ่ะที่เขามีคุกอยู่แล้วหนึ่งใบ เขาจะถอนหรือไม่ถอนก็ได้ครับ ถ้าเขาถอนมาก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาครับ เราก็จะมีตัวพวกนี้มีโรโบคอปนะครับ หรือมีตัวโปรโม หรือเป็นตัวนี้สามตัวนี้ เอามาทำคุกได้หนึ่งใบนะครับ อันเนี้ย counter blast หนึ่งจับเข้าคุกได้สองตัว สมมุติเขาแห่มานะ turn เกรดสามอะครับ พยายามทำให้ได้คุกสามใบทำยังไงก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีตัวนี้มาช่วย อ่ะ ผมจะสมมุติเหตุการณ์ว่า อ่ะ ผมเอาโรโบคอปนะครับ มาช่วยนะ จริงๆเรื่องการใช้เกรดสองมาต่อเกรดสองแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ ลงได้เลย ใบไหนจำเป็นที่ต้องเอาเขาลงมาให้มีคุกอะทำไปเลย ทำได้ทำเลย สมมติว่าผมลงเป็นใบนี้ละกัน เอามือเข้าคุกใบหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็จุดหนึ่ง อ่า สมมุติว่าเราเริ่มก่อน เขายังเป็นเกรดสองพลังหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ เราก็จะเอาเรียตีก่อน ถ้าที่ไม่มี boost ตัวนี้จะตีแล้วขอห้าก็คือจะได้มือละหนึ่งใบ ชัวร์ๆหรือ
โอเคครับ
หรือว่าจะได้ intercept หรืออะไรเงี้ย ก็คือกัดแล้วไปลงคุก หรือเขาจะรับ dam เสร็จปุ๊บเซราฟทำได้คุกสามใบนะครับ เราก็จะได้เป็น triple drive แล้วพลังบวกหมื่นด้วย แล้วก็เช็คสาม drive อ่ะ สมมติเช็ค อันนี้ผมเรียงเรียงไว้นะ มันเลย check board อ่ะ
โอเคครับ
อ่าเรียงเรียงไว้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตีครับ สมมติว่ามี trig ก็เอารับรอรับ trig ไป แต่ถ้าไม่ตก
อืม
trig ทั้งคู่เลยก็อ่ะตีไปขอหมื่น ก็จะขอห้าพันสองใบ หรือว่าขอหมื่นใบหนึ่ง หรือขอหมื่นห้าอะไรก็ว่าหรือรับ dam อะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นช่วงที่มันจะสามารถเพิ่มได้เพิ่มไปเป็นห้าหรือเป็นหกได้เลย
ว้าว
อ่ะ สมมติว่าตีมากัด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 ไปปล่อยปล่อยกัดกัดปล่อยปล่อยกัดกัดปล่อยปล่อยนะ อันนี้เป็นการสมมุติ
โอเคครับ
คราวเนี้ยสองตัวเนี้ยจะไม่ได้ใช้ละ มันเสพทิ้งได้เลย การ์ดได้ก็คือเอาไปเสพทิ้งได้เลย เข้า turn เราครับ stand and draw อ่ะ มา มันจะถึงท่าใหญ่แล้วครับ ก็คือไล่ครับ เซราเพียไลท์อ่ะ เซราเพียไลท์นะครับ ลงมา counter blast หนึ่งครับ soul blast การ์ดที่ชื่อเซราฟนะครับ ก็คือ soul blast ตัวเกรดสามออกมานั่นเอง อ่า อีกฝ่ายเลือกมือสองใบ อ่า soul สองใบแล้วก็สนามสองใบจับเข้าคุกครับ ถ้าสมมุติ soul เขาไม่หมดนะ เราได้ทั้งหมดหกใบอ่ะสมมติเขาถ่ายมาต่อให้ถ่ายมายังไง เรามีอย่างต่ำแล้วหกใบ และที่เมื่อกี้มีแล้วอยู่อาติสมมติว่าสามถึงสี่ใบหรือห้าใบอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีแล้วตีไปหกบวกบวก จะไม่บอกว่าหกถึงเท่าไหร่แต่หกบวกบวก
โอเคครับ
คราวนี้ครับ มาถึงหน้าที่โรโบคอปแล้วโรโบคอปจะเป็นตัวที่คอยช่วยเก็บ rear ที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็คือ counter blast หนึ่งตัว blast หนึ่งตัว blast อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเอาอีกฝ่ายก็คุกใบหนึ่งแล้วก็จุดหนึ่งอ่าเสร็จปุ๊บ เราอยากกวนตีนเขาเอ้ย อยากอยากเพิ่มคุกหน่อยว่ะ เราลงตัวนี้เลยครับ โปรโม หรือลงน้องคนนี้ก็ได้นะ ถ้ามีบนมือ ลงโปรโมครับ soul blast หนึ่ง อีกฝ่ายเอา top เข้าเข้าคุกครับ เออเอาเอามาปาด trigger เขาด้วย แล้วก็เอามาขังเขาด้วย แล้วก็ลงอีก
โอเคครับ
ก็จะใช้ตรงนี้ อ่าปึ๊บ คราวนี้คุกมีสิบใบแล้ว แถวหน้าจะบวกบวกสองหมื่นห้าครับ แล้วก็บวกหนึ่งขีดตัวเนี้ย ตี pure ๆไม่ boost เลยนะครับ คิดง่ายๆนะ ตี pure ๆไม่ boost พลังมันหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ แล้วก็จากเทคมาอีกห้าพันเป็นหมื่นห้าแล้วก็บวกอีกสองหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นครับ แต่ว่าคราวนี้สมมุติว่า over trigger ยังไม่ออก อันนี้ใช้วิอ่าวิวิวิชาเรียงกองแล้วกันอ่ะ
มามาครับวิชาในกองได้อยู่
van นะครับ จะต้องเป็นตัวออกก่อนเสมอ
อืม
เพราะว่าถ้า over trigger เรายังไม่ออก van จะเป็นตัวที่ออกก่อน ถ้าได้มาปุ๊บเจอ over trigger เป็นรอลายคนหนึ่งก่อน แล้วค่อยคูณสองสมมุติเขา พี จี มา ก็ให้ร้อยล้าน ข้างหนึ่งข้างที่ไม่มี boost ไปไอ้สองร้อยล้านสี่ขีเพราะว่า original ตัวนี้แจกให้อีกสองสองคูณสองเป็นสี่อ่ะแล้วเราก็จั่วหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาใบออกอ่ะใบออก second check ครับอ่ะ draw trigger ก็เข้ามาทึบจั่วหนึ่งใบแล้วก็ third check ครับ แล้วพลังก็โอนเข้านี่หมดเลยอ่ะแล้วจะอธิบายให้ฟังว่าพลังมันจะเป็นยังไงนะ
โอเคครับ
ตอนหลังจากที่อันนี้ไปแล้ว อันนี้สมมุติแบบโมสุดๆเลย ข้างนี้จะเป็นสองร้อยล้านสองร้อยล้านกับสี่หมื่นมีสี่คี
มีสี่คิ
ข้างนี้เป็นทั้งหมดสี่หมื่นใช่ไหมตัวเดียว
สี่หมื่นครับสี่หมื่น
เมื่อกี้คูณสองไปเป็นแปดหมื่นเมื่อกี้ใช้ได้อีกสองไดเป็นแสนหนึ่งแล้วบวกอีกแปดพันแสนกับแปดพัน combo มันก็ประมาณนี้แหละครับ
คือ
deck อะมันไม่มันไม่มีท่าปิดตายตัว มันอยู่ที่ว่าเรา
อืม
control deck ตัวเองได้แบบไหน
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็น
ครับผม
deck list แล้วมันช่างแสบตาเหลือเกินนะครับในคลิปผมทิ้ง deck ล็อกไว้เอาจริงๆก็ทุกคลิป deck profile ของผมผมทิ้งลิงก์ล็อกของทุกๆ deck อะไว้ใน description กับ comment อยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ฝากร้าน Fortunata ด้วยนะครับ Fortunata TCG Cafe and Store นะครับผมร้านอยู่ตรงซอยเจริญกรุงร้อยเก้าแยกหนึ่งนะครับ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ มานั่งเล่นได้นั่งหรือว่ามาซื้อของก็ได้ครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกมานะครับ ทางร้านก็จะมีเพจนะครับ ให้ติดต่อเข้ามาเข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็หาสินหาสินค้าใบไหน หรืออะไรยังไงลองสอบถามเข้ามาก่อนได้ครับผม
สำหรับวันนี้
ครับผม
ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ